สามวิธีแก้สำหรับคนที่เจอรักที่เจ็บไปช้ำไปนะคะสามวิธีนี้จะช่วยให้คนที่ทรมานมานานกับความรักที่มันทำให้คุณเจ็บปวดทรมานอยู่ตลอดเวลา หรือว่ารักไปก็เจ็บไปช้ำไปอยู่ล่ำไปหาทางออกไม่ได้นะคะ วันนี้ครูรินมีสามวิธีมาให้ วิธีที่หนึ่งก็คือความรักที่ใช่นะคะ ความรักที่มันไม่มีความเจ็บปวดหรือรักไปช้ำไปเลยนะก็คือคุณจะเป็นรักที่ไม่ต้อง try to be ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนตัวเอง หรือว่าไม่ต้องพยายามที่จะเป็นคนอีกคนนึงพยายามที่จะเป็นในแบบที่เขาต้องการ เพื่อให้เขามารักคุณ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือความรักที่ใช่ที่มันไม่เจ็บปวดทรมานเลย ก็คือจะต้องยอมรับในตัวตนของกันและกันทั้งสองฝ่ายในในตัวตนที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ จะต้องไม่ใช่คนที่พยายามจะเป็นเพื่อให้ความรักหรือคนรักของคุณพอใจนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทนไม่ไหว หรือว่าคุณทนเก็บกดมานาน มันก็จะระเบิด มันก็จะเป็นความรักที่เจ็บปวดทรมานรักไปช้ำไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจงเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นอะไรที่ต้องยอมรับ เขาจะต้องยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเองนะคะ อันที่สองก็คือความรักที่มีมือที่สองมือที่สามนะคะ คือไม่ใช่รักไปช้ำไปแล้วไม่ใช่มีคุณคนเดียว ก็คือเขามีคนอื่นอยู่ หรือว่าซ่อนคนอื่นไว้ หรือว่ามีมือที่สองที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆแบบนี้ คือมันไม่ใช่แล้วนะคะ คุณคุณก็จะรักไปช้ำไปแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอแบบนี้นะคะ คุณจงถามตัวเองเลยว่าคุณรับได้ไหม คุณมีความสุขจริงๆไหมกับความรักแบบนี้ แล้วคุณจึงเดินออกมาจากเขาซะ ถ้าคุณไม่อยากเจ็บปวด หรือไม่อยากเจ็บไปช้ำไปรักไปช้ำไปแบบนี้อีกต่อไป ก็จง move on นะคะ move on แล้วก็หยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใช่คุณคนเดียวแล้ว ความรักมันจะต้องเป็นคนคนหนึ่ง เขาจะต้องเป็นของคุณคนเดียว แล้วก็เขาก็จะต้องมีคุณคนเดียว ไม่มีใครที่จะไปแบบว่ามีความสุขได้กับความรักที่มันมีสองมีสามแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น move on move on เลย แล้วคุณจะได้คำตอบที่ใช่ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้คำปลดล็อกจริงๆ ก็คือถ้าคุณจะเลือกก็คือเลือกที่จะให้อภัยแล้วไปต่อ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่แล้วเขาก็ยอมปรับปรุงตัวเอง แต่ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ คุณให้อภัย แล้วคุณหยุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่คุณจะต้องแบบมีความสุขจริงๆ แบบไม่ใช่เสียใจจบแบบมีความสุขนะคะ อันนี้คือสองข้อย่อยให้ในข้อสอง อันนี้ไปเลือกเอาแล้วถามใจตัวเอง อันที่สามก็คือนะคะ ความรักที่ใช่นะคะ ความรักครั้งนี้ คุณมีความสุขจริงๆไหม หรือคุณชีวิตคุณดีขึ้นไหม กับความรักครั้งนี้ชีวิตคุณได้พัฒนาขึ้นไหม ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองขึ้นไหม ชีวิตคุณพัฒนาขึ้นเก่งขึ้น หรือว่ามันมีความสุขมากขึ้นไหม ถ้ามันไม่มี หยุดแล้วก็ move on นะคะ หยุดแล้ว move on เพราะว่าถ้าความรักที่ใช่ ถ้าเป็นความรักที่คุณไม่ต้องเจ็บไปช้ำไปน่ะ มันจะต้องมีความสุข มันจะต้องเป็นความรักที่ตอบโจทย์คุณ มันจะต้องเป็นชีวิตคุณมันจะต้องดีขึ้น ชีวิตคุณมันจะต้องพัฒนาขึ้น ชีวิตคุณมันจะต้องที่เก่งทุกๆด้านและมีความสุข ไม่ใช่มีแต่ความทุกข์ อันนี้คือถามใจตัวเองแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองให้ได้
Okay.
ตอบคำถามตัวเองให้ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากพัฒนาความมั่นใจหลังจากอกหักความสดใสความร่าเริงตัวเองกลับมาไปลงเรียนนะคะ ในคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันฉันมั่นใจไปลงเรียนได้เลยรินยังให้ราคาพิเศษอยู่ สองพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาท แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วดีขึ้นในทุกๆด้าน แล้วคุณจะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่ชีวิตใหม่ๆ เวอร์ชันใหม่ๆของคุณ ความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ ไปลงเรียนได้เลย เจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เจอคนรักที่ใช่นะคะ รักๆค่ะ